ไม่โดน อ้าวโดนครับ อ้าวโดนเสยครับพี่น้องก็สวัสดี สวัสดีนะครับพี่ๆนานาทุกผู้ทุกคน นะครับเนาะ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ มื้อนี้ ออกมา ซุ่มยิงปลาเช่นเคยครับผม บ่ได้ออกหลายมื้อแล้วเนาะ แต่ ท้องฟ้ามันมันปิดนะครับฝนกระตกลิ่นๆนะครับบ่เห็นแดด มื้อนี้เห็นแดดน้อยๆนะครับ สายแล้วล่ะ หาโมงละ หาโมงเช้าแล้วจึงเห็นแดดนะครับ ก็เลยออกหมายไกลๆบ้านนะครับ เป็น ลำห้วยน้อยๆนะครับ ก็ห่างจากบ้านอยู่ประมาณสองโลนะครับสองสามโล นะครับ นะครับ ก็ มานั่งเบิ่งแค่ข้าวนะครับ อาจจะมีปลาคอหน่อย ขึ้นมาให้ได้แบนเป่าอยู่ ได้ซ้อมมือนะครับ หรืออาจจะบ่มีนะครับก็นั่งเบิ่งจะข้าว เดี๋ยวจะย้ายไม้ใหม่นะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวนั่งลุ้นนำกันนะครับกับผมสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับเนาะ มือมานมือบ่มาน มือมือฟุก ก็ยิงถืกมือ บ่มานก็ยิงจังไดก็บ่ถืกครับพี่น้องเฮา น้อยมากเลยครับ ดู น้ำตื้นนะครับปลากับตัวหน่อยนะครับ สงสัยยานได้ย้ายหมายอยู่พี่น้องเฮา ปลาตัวหน่อยหลายครับ เห็นอยู่ครับผมปลาคอขึ้นเมื่อกี้แต่ก็ ตัวหน่อยนะครับ ก็สิยิงก็ยิงบ่ทัน หมองเก่าอยู่นะครับปลาคอหน่อยครับ แต่ยับไกลกว่าเก่า อ้าวโดนครับ อ้าวโดนเสยครับพี่น้อง อืม โดนได้ไงครับผม ครับผม ใส่นี่ครับผม ใส่ปลาปนครับ ครับพี่น้องเห็นอยู่เนาะ ครับผม ใส่นี้ฮะ แขนกิ้วๆครับดาเมจนะครับเนาะใส่ปลาปน โอเคครับผม เอาครับห้องถงเลยแล้วแต้มหนึ่งนะครับจะได้กระไดปนเนาะ เดี๋ยวผมสินั่งเบิ่งอีกจักคราวนะครับว่าจะมีปลาคอหน่อยขึ้นอีกบ่ เดี๋ยวจังใดบ่คือก็ต้องย้ายนะครับ จะมีขึ้นมาอีกบ่ นั่งเบิ่งอีกจักคราวครับพี่น้อง สงสัย ต้องได้ย้ายไม้แล้วครับพี่น้องเฮา บ่มีปลาขึ้นเลย ใช้ไม้นี่จะมีปลาคอหน่อยตัวเดียวนี่แหละครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปพอกันอยู่ ไม้หนาเนาะครับเนาะอีกไม้หนึ่ง ก็ ครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกไม้หนึ่งนะครับ เป็น ลำห้วยเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้น้ำจะลึกกว่านะครับ แต่ถือว่าไม้ก็โอเคอยู่ นะครับ เป็นอยู่ต้นยูคานะครับพอดีผม พอได้เอาเปมานำนะครับ แต่ว่าไม้ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งจะข่าวนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี นะครับเดี๋ยวมาลอง เบิ่งกันจะข่าวว่าจะมี ปลาขึ้นมาให้สองมือบ่ จะได้ปลาปนบ่ ไม้เมื่อกี้ได้แต้มหนึ่งนะครับ ปลาคอหน่อย เดี๋ยวมาหาหมูนะครับ หาหมูไปปนก่อน ได้ปลาเพิ่มบ่นะครับ ได้ปลาปนเปิ่มบ่ ที่จะได้หามาเบิ่งกัน ครับ แต่ว่า จุดนั่งบ่ทอยบ่บ่บ่สะดวกนะครับ บ่สะดวกเท่าจุดแรก ครับ เพราะว่าเข้าใจนะครับต้นยูคา งาเพิ่นบ่ค่อยหลายครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีต้นนี้นะครับมีงา มีแขนงออกมานะครับ ก็เลยได้ไม้มาผาดนะครับพอได้ยืน นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า มีปลาขึ้นให้ได้ เพิ่มปริมาณ ปลาปนบ่ อ๋อนะครับปลาข้อน้อยขึ้นแล้วครับผม หน่อยแต่ว่าหน่อยแห้งครับ แต่ว่า สียิงดีบ่ แต่ว่าก็หน่อยครับ เหงือดงูครับผม เออ พี่น้องครับ โอ้ไม้นี่ก็ ก็ขึ้นหลายอยู่ครับผม เท่ากับตัวหน่อยนะครับพูดอยู่บนไกลๆอยู่ พี่น้องเห็นบ่นอครับพูด หน่อยกว่าตัวที่ผมยิงได้อีกนะครับ แต่อยู่นี่ปัญหามันคือมี งาปาล์มนะครับ ถ้ายิงโดนงาปาล์มนี่ไม้แตกนะครับ พอต้องลงไปเอาลูกดอกนะครับ แต่โดนงาปาล์มนี่จบข่าวเลยนะครับไม้แตกเลย เอาละครับปลาคอครับผม ไซส์ ไม่ใหญ่ครับ เสียระยะชิดครับผม มองมันใจว่าโดนบ่นะครับ ระยะชิดเลยครับพี่น้อง น่าจะบ่โดนนะครับ โอ้บ่โดนครับ ออกข้างซ้ายบ่ ออกข้างซ้ายครับผม อือหือ ปาดไปหนึ่งครับ ไม่โดนเลย เบิ่งปืนออกก่อนนะ ครับผม นี่ก็โอ้ใช้เวลาไปสองชั่วโมงเลยนะครับเนาะ เดี๋ยว เราก็ต้องได้เวลากลับนะครับ ผลงานมื้อนี้นะครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับ ผมยิงไปอยู่ ประมาณสามสามเถื่อสี่เถื่อนะครับ ได้แต้มเดียวนะครับผูกแต้มเดียว <laughs> ใส่ปลาปนครับ ปลาขึ้นดีอยู่ครับแต่ว่า นี่แต่ใส่หน่อยๆครับใส่นิ้วตีนใส่นิ้วมือนะครับเนาะ คือว่า ยิงแต่ บ่ค่อยถึกนะครับมันตัวหน่อยแฮง หรือเป็น <laughs> เป็นผมยิงบ่แม่นมาจากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับผม ไปละ นี่นะครับ ผลงาน หนึ่งแต้ม นะครับใส่ปลาปนพี่น้องเฮานะ ปนใส่น้ำไม่หลาย มัน มันมีแต่ปลาหน่อยครับแต่ว่ามันก็ไม้สวยนะครับ แต่ปลาหน่อยขึ้นบ่มีปลาใหญ่เลย อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวจังไดกะ เดี๋ยวจังพอกับผมทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับเนาะเราจะพาพี่น้องเฮาหาอยากหากินจังใด โอเคครับโชคดีมีความสุข มีแก่พ่อแม่พี่น้องที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกผู้ทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับผม